ที่สองนะคะรายการที่เข้ามากับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง คันนี้ค่ะ ปี สิบสองจุดสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยซีซีรถออโต้นะคะตัวรถสีเทาคันนี้นะคะใช้งานที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะและขายตามสภาพเลยนะเป็นรถเกรดไอนะคะขายแบบซ่อนรับผิดชอบเรื่องสภาพรายการอุปกรณ์สิทธิกรณีค่ะเปลี่ยนเครื่องยนต์เร่งเครื่องไม่ตรงวางเพจใหม่ด้วยเครดิตการ์ดด้วยเครดิตการ์ด แอล ซี จี มาแจ้งยกเลิกแล้วด้วยตัวรถไม่มีอุปกรณ์แล้วนะคะคุณลูกค้านำตรวจสอบกันก่อนได้ และแจ้งราคาอัปเดตใหม่สำหรับคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขอเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คันนี้ค่ะลูกค้าหนึ่งหมื่นห้าพันขอบคุณมากค่ะราคาเปลี่ยนราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันราคาเปลี่ยนราคาพันสองหมื่นหนึ่งพันราคาเปลี่ยนราคาสองหมื่นหนึ่งพันสามพันราคาเปลี่ยนห้าพันราคาสองห้าราคาตอนนี้ราคาสองเจ็ดราคาสองหมื่นเจ็ดพันเก้าพันแล้วนะสองเก้าสองเก้าสามหนึ่งแล้วนะสามสามราคาสามหมื่นสามพันราคาสามห้าราคาเปลี่ยนราคาสามหมื่นห้าพันราคาซื้อต่อปิดราคาได้สามหมื่นเจ็ดพันราคาเปลี่ยนราคาสามหมื่นเจ็ดพันราคาตอนนี้ออนไลน์นะออนไลน์ไปต่อไหมสามหมื่นเจ็ดพันราคาสามหมื่นเจ็ดพันบาทนับหนึ่งเก้าพันราคาเปลี่ยนราคาสามหมื่นเก้าราคาตอนนี้สามหมื่นเก้าพันนะคะซื้อต่อใช้ได้เลยนะสามหมื่นเก้าพันนับหนึ่งค่ะสามหมื่นเก้าพันสอง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
ซื้อต่อปีกมาได้นะเชิญเลยนะสามหมื่นเก้าพันบาทเลขสามศูนย์สามสองหนึ่งสามหมื่นเก้าพันบาท นับ สี่หมื่นหนึ่งพันราคาเปลี่ยนราคาสี่แล้วค่ะแต่ตอนนี้ราคาเปลี่ยนที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะซื้อต่อฉันได้เลยนะ สี่หมื่นหนึ่งพันรับหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งพันสองสี่หมื่นหนึ่งพันบาทราคาออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง
สามศูนย์สามสี่สอง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สามสี่สอง สามศูนย์สามสี่สอง ประมูลได้ไปในราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ขอบคุณค่ะ